เอิงเงชาเอิงเอ้ยเอิงเงชาเอิงเอ้ยสิบนิ้วประนมกราบบรมครู ทั้งทวยเทพผู้น่าเลื่อมใส กราบองค์พระพงศ์ผู้เปรียงปราดกราบเจ้าแห่งไกรราชผู้ยิ่งใหญ่ กราบพระนารายณ์แห่งเกษียณสมุทรขอให้ท่านเร่งรุดอวยพรให้ อวยพรให้
กราบแม่คงคาแม่ธรณี กราบแม่อัคคีผู้มากับไฟ กราบพระพิรุณแต่อย่าพึ่งโปรยมาเดียวน้ำจะมิดหลังคา เอาได้ เอาได้ กราบแม่โพสพผู้ให้ข้าว จนฉันเป็นไอ้เต้าอ้วนใหญ่ อ้วนใหญ่กับหลวงพ่อไร่ขิงที่เคารพรัก พระผู้ปกปักดังโพไซ ดังโพไซ
มาดลบันดาลการร้องชอย วอนท่านช่วยคอยกระซิบบทให้ ขอให้ร้องถูกใจเราแม่ยก ให้แม่พ่อได้ตลกยาวๆไป ยาวๆไป
ขอท่าที่เต้นแล้วปังปังโรงเรียนเราได้ดังลง TikTok ไง
ยังไงแม่ยังไง
เธอรู้ไหมเพลงที่ดังที่สุดใน
ว่า
TikTok ตอนนี้คือเพลงอะไร
เพลงอะไรเรา หุ่นแบบนี้
อ่ะ
ตัวแบบนี้
อ่ะ
เพลงอะไรไม่ได้เลยใครๆก็รู้จัก
นอกจาก
ตัวตึงระยอง
อ่า <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอแม่แล้วเพลงอะไรเรา
ดูฉันฉันจะเต้นให้เธอดู
ไหนเต้นให้ดูสิ
ดนตรีพร้อมนะคะ สามสี่ คิสซิ
คิดซิคาปูชิโน่อ่ะอ่ะ
เอสเปรสโซ่
เออเออ
อาราบิก้า
อ่า
โรโบต้า
อะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่อยากกินนะหรือปาท่องโก๋ปากซอยบาน
ลาเต้ลาเต้
รักไม่ต้องการคาเฟอีน
ได้ไหม
อย่างนี้ได้เหรอแม่
อย่างนี้เลยสุดๆ ตัวแม่
อ่า แล้วไงต่อ
เต้นตามฉันลองเต้นตามฉันดู
ต้องเต้นด้วยเหรอ
ใช่ต้องลองสนุกสนุกใจจอยสุด
มา
ๆห้าหกเจ็ดแปด
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
อาราบิก้า
โรโบต้า
อะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่อยากกินนะหรือปาท่องโก๋ปากซอยบาน
ลาเต้ลาเต้ร่างกาย
ต้องการคาเฟอีนอ่า
อ่าพอได้ไหม
พอได้
ก็จะเละเทะอยู่ โอเค งั้นเรานอกเรื่องกันเยอะแล้วเรามากลับมาฉ่อยกัน ดีกว่า ขอท่าที่เต้นแล้วปังปังโรงเรียนเราได้ดังลง ติ๊กต็อก ไงขอสิทธิ์ไรขิงทั้งหญิงชายปรบมือให้ไว้เป็นกำลังใจ
เอชา
เอชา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 
เอชา ชา ชาชาชา
น้อยแม
น้อยแม่
่
เอิงเอชาเอิงเอ้ยเอิงเอชาเอิงเอ้ย เธอมานี้มานี้เธอมาช่วยดูที่วันนี้วันอะไรบรรดาศิษย์เก่ามาเต็มไปหมดอะ
ก็วันเกียรติยศโรงเรียนไง
แล้วคืออะไรวันเกียรติยศเธอเล่ามาทั้งหมดละจะได้ไหม จะได้ไหม
งั้นเราไปหาคุณครูกันเผื่อว่าท่านนั้นจะช่วยเราได้
ได้แม่ อ๋อ
อุ๊ย
ครูมาแล้วแม่ครูมาแล้ว เริ่มเลย
กราบคุณครูผู้สวยสุดแต่ไม่สวยเกินมนุษย์มานาไป พวกหนูอยากรู้เรื่องวันเกียรติยศว่าเป็นเกียรติยศเรื่องอะไร เรื่องอะไร
โรงเรียนเราเป็นเอกชนมาก่อนชื่ออนันต์สุนทรและศึกษาไง ต่อมาได้พระอุบาลีอุปถัมภ์โรงเรียนนี้จนยิ่งใหญ่ อาจนยิ่งใหญ่แล้วขึ้นสังกัดเป็นโรงเรียนรัฐบาลมีตึกสูงตะการเกริกเกรียงไกร อาเกิกเกรียงไกร
เอาพระอุบาลีอุปถัมภ์ก็จริงแล้วชื่อไรขิงมาก็ยังไง มาก็ยังไง
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง
อ๋อ
ไม่รู้จริงๆหรือไอเอ๊ะ
พวกเธออย่ามาทะเลาะกันนะ พวกเธออย่ามาทะเลาะกันกันนี่คือวันละมงคลยิ่งใหญ่ อมงคลยิ่งใหญ่
มงคลอย่างไรหรือครับครูผมยังไม่รู้ครูช่วยอธิบาย
ยี่สิบสองตุลาวันฟ้าเปิดรอเก้าผู้ประเสริฐเสด็จมาเปิดป้าย เปิดป้ายแล้วก็เปิดป้ายเปิดป้ายอาคารเรียนของเราทะปกคุ้มเก้าโพไซ อาโพไซต่อมาพระเทพศาสนาภิบาลรวมอภิบาลต่อไป อาต่อไปนับเป็นเกียรติยศของโรงเรียนเราเป็นนักเรียนสืบศักดิ์ศรีไว้ อาสืบศักดิ์ศรีไว้
อ๋อวันเกียรติยศมีที่มาอย่างนี้ ฟังแล้วก็เปรมปรีหัวใจเอ
เอชา เอชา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 น้อยแม่ ตัวตึงมาละ
เอิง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 เอยเอิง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 เอยกราบสวัสดีเหล่าน้องพี่สวยปิ๊งคนนี้ยกมือไหว้ และยกมือไหว้ได้ทำบุญเมื่อเช้าที่หน้าตึกและก็ได้ลำลึกสุขหัวใจ และสุขหัวใจได้เจอบรรดาศิษย์เก่าวอขอแต่ละท่านสวยหล่อแทบจะจำไม่ได้ จำไม่ได้นึกว่าดารามาร่วมงาน ดารามาร่วมงาน
แม่หนูก็บอกหวานจนเกินไป อาจนเกินไป
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณสมหญิง
สวัสดีจ้า
เป็นศิษย์เก่าวัดไร่ขิงรุ่นไหน
อย่าไปนับรุ่นเดี๋ยวเขาว่าแกอย่าไปนับรุ่นเดี๋ยวเขาว่าแกเออแต่วันนี้ครูสวยไหม
สวยอยู่ค่ะสวยเหมือนคนเมื่อวานเลยค่ะ
ครูสวยไหม
สวยเหมือนคนเลยค่ะครู
จริงเหรออาครูสวยไหมแต่งหน้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานสวยสุดในงานและเฉิดฉาย และเฉิดฉายได้มาพบปะรุ่นน้องเพื่อนพี่ครูว่าดีที่ละสมหญิงสุขใจ อาสมหญิงสุขใจ
สวัสดีครับกูสมหญิง
สวัสดีจ้า
ผมนายหล่อจริงละจำได้ไหม ละจำได้ไหม
ต้องจำได้สินายหล่อจริงศิษย์เก่าไล่คิงรุ่นที่แล้วไง อารุ่นที่แล้วไง
สวัสดีค่ะพี่หล่อจริงหนูชื่อสวยปิ๊งขอทักทาย และขอทักทาย และขอทักทายอยากจะสัมภาษณ์เรื่องคุณครูจังท่านไหนเป๊ะปังอะไรยังไง อะไรยังไง
งั้นเริ่มท่านแรกมาเลยมาคุณครูสัญญาสุดล้ำเลิศไง สุดล้ำเลิศไง อาสุดล้ำเลิศไง
อ๋อหนูรู้จักครูท่านนี้ครูคอสองสีเก่งศิลปะไทย เก่งศิลปะไทย
คุณครูทองสุขภูลทวี ละเอียดเบอร์นี้สอนคณิตคิดไว สอนคณิตคิดไวและเป็นคุณครูฝ่ายปกครองนักเรียนทั้งห้องอาแข่งกันก็ลาย
แข่งกันก็ลายท่านดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงแถมหน้าบึ้งตึงตอนตรวจวินัย ตอนตรวจวินัยแต่ต้องยอมรับทุกวันนี้พวกพี่ได้ดีเพราะมีครูไง อะเพราะมีครูไง
คุณครูประทีปขวัญใจลูกศิษย์ คุณครูประทีปขวัญใจลูกศิษย์ Speak English หนูจำได้ไหม อะหนูจำได้ไหม
ได้ยินชื่อเสียงเรื่องการฝึกฝนปั้นดินให้เป็นคนละท่านก็ทำได้ และท่านก็ทำได้
ครูคอสอสี่อีกคนชื่อครูกมลต้องจารึกไว้ ต้องจารึกไว้ประสานงานได้อย่างล้ำเลิศว่าขอแจ้งเกิดด้านแนะแนวไป ด้านแนะแนวไปโครงการ To be number one ทูลกระหม่อมหญิงนั้นเสด็จมาไง เสด็จมาไง
คุณครูสงบเลิศอานันท์ครูผู้ประพันธ์มาตรว่าขอให้ เป็นครูดนตรีผู้ปราดเปรื่องแถมยังครบเครื่องแกะสลักได้ แกะสลักแกะสลักได้อีกทั้งคุณครูกมลรัตน์ครูผู้เจนจัดละภาษาไทย ภาษาละภาษาไทยอดีตหัวหน้าประชาสัมพันธ์อดีตหัวหน้าประชาสัมพันธ์เรื่องกาบกรนั้นไม่เป็นสองรองใคร อาไม่เป็นสองรองใคร
ล่าสุดผอ.ลุงชีวาส่งเสริมภาษาวขอก้าวไกลและยังส่งเสริมวิถีพุทธท่านปังสุดๆละไปเลยใช่ไหม ละไปเลยใช่ไหม
กล่าวถึงศิษย์เก่าที่เราเชิดชูในฐานะครูผู้แสนภูมิใจ อาผู้แสนภูมิใจคุณสุรศักดิ์คนรักชื่นชมนายกสมาคมของเราไง อาของเราไง อีกทั้งพันเอกพิเศษลิขิต นี่ก็ลูกศิษย์ที่น่าภูมิใจ ที่น่าภูมิใจดีกีประธานคณะกรรมการแห่งสถานศึกษาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ยิ่งใหญ่ ส่งเสริมโรงเรียนในด้านต่างๆส่งเสริมโรงเรียนและในด้านต่างๆยึดเป็นแบบอย่างละเด็กๆดูไว้ ละเด็กๆดูไว้
พวกเรากล่าวถึงด้วยความเคารพถ้ากล่าวไม่ครบต้องขออภัย และต้องขออภัย
เอาให้ครบคงจบเที่ยงคืนถ้าเอาให้ครบคงจบเที่ยงคืนครูแก่แล้วฟื้นสังขารไม่ไหว และสังขารไม่ไหว และสังขารไม่ไหว ที่กล่าวมาตั้งตั้งหลายท่าน ที่กล่าวมานั้นและตั้งหลายท่าน ไม่มีรางวัลให้กันหรือไง
ไม่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องรางวัลไม่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องรางวัลแต่ไม่รังเกียจกันแบงค์พันก็ได้ แบงค์พันก็ได้ขอบคุณครับแบงค์พันก็ได
แบงค์พันก็ได้
้
ขอด้วยขอด้วย ขอด้วยขอด้วยแล้วคุณครูคนสวยแล้วขอด้วยได้ไหม
ได้ไหมแล้วจะได้ไหมครูยังไม่ได้แล้วครูจะให้ได้ไหม และได้ไหม ขอด้วยแบงค์พันแล้วขอด้วยคุณครูคนสวยอยากได้แบงค์พัน ได้ไหมแล้วจะได้ไหม
หมดเว หมดเวลาแล้วทุกคน หมดเวลาแล้วทุกคน
แม้กำลังปนได้สบาย กำลังปนได้สบายหากกล่าวล่วงล้ำล่วงเกินหากกล่าวล่วงล้ำล่วงเกินขอท่านผู้เจริญอย่าแค้นไป อย่าแค้นไป
ก่อนจะลากันไปตอนนี้โบกมือให้ทีละจะได้ไหม อะละจะได้ไหม อะละจะได้ไหมขอเป็นตัวแทนกล่าวลาไป ฝากทีมช่อยไว้ในอ้อมใจเอ่ยชาเอชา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 หน่อยแม่